ใครเกิดแล้วต้องตายเกิดแล้วต้องตายตายขาดทุนก็มีกายได้ตายได้กำไรก็มี ผู้ตายขาดทุนคือผู้ไม่สร้างคุณงามความดีมีตั้งแต่สั่งสมความชั่วช้าละมกใส่ตนเองซึ่งเท่ากับสั่งสมฟืนไฟเผาไหม้หัวใจนั่นแหละตายแล้วก็ ถูกเผาด้วยอำนาจแห่งกรรมไฟ ในเตาสู้ไม่ได้นะ ไฟนรกไฟบาปไฟกรรมนี้แผดเผามาก ร้อยเท่าพันทวีหนักมากกว่าไฟในเตาเราร้อนเป็นไหนไหน <coughs> เห็นว่าตกนรก คำว่านรกนี้ก็มีหลายหลุมตามอำนาจแห่งกรรมของผู้สร้างความชั่วไว้หนักเบามากน้อยต่างกัน ก็ไปเกิด ให้ในสถานที่ที่พอเหมาะกับกรรมชั่วของ